ครับโดม
ขอกินได้ไหมอะค่ะ
วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันเกิดโดมครับ
ครับเดี๋ยวก็ปรับเทียนก่อนครับ
เฮ้ย โอ้ยกี่ปี ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
แปด
โอ้โหแปดแล้วเหรอ Happy birthday to me Happy birthday to me ปีนี้อยากได้อะไรครับ
เด ทูมี อยากได้ อยากได้
ตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพสุวรรณภูมิ
ไม่ อยากได้
ไปนี่ไหมล่ะ สิงคโปร์ว่ายน้ำไป
อยากได้ ห้าร้อยบาท
ฮะมาดูมาห้าร้อยเหรอ
อยากได้ห้าร้อยบาท
เอาไปทำอะไรห้าร้อย
โอ๊ยแค่
บังลงฮะ Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
เจ้าเจ้าเราวันเกิด
อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
เอามาเป่า
อยากได้อะไรอธิษฐานมันนมมืออธิษฐาน
อ่า
เอามาเป่า
ให้โตสุขภาพ
อาม่า
เบิดเขาแน่
แข็งแรง
น้องโทมจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บมาถึง
อธิษฐานเนี่ย อธิษฐาน
นี่
อธิษฐานอธิษฐาน
ว่าอธิษฐาน
อธิษฐาน
อธิษฐาน
ไม่รู้เลยอ่ะ
อธิษฐานว่าเราเรียนเก่งๆเรียนเก่ง
เออ
เรียนเก่งๆใน
หัน
ๆเรียนเก่งๆแล้ว
บ้านหลังเดียว
จะบอกมาได้งานทำ
ไปแล้วนะ
พี่ฝนตัดก่อน
รวยรวยรวย
หัน
เลยค่ะ
รวยรวย
หันหันหน้า
อยู่ใกล้
สาม
เค้กกันหน่อย
ใกล้ใกล้
สอง
รวย
ใกล้ใกล้ๆกัน
สามสองหนึ่ง
เอ๊
อะไรสามสอง
เดี๋ยวมาปรบมือเร็วมาปรบมือเร็ว
สามสองหนึ่ง แล้วแล้วถอยหลังอ่ะ
มาปรบมือเร็ว
เอามาปรบมือเร็วโอ้มาปรบมือ
เย
เรา
แล้ว
้
เราต้อง
น้องโดมน้องโดมถือเค้กอย่างนี้ได้ไหมลูกถือถือขึ้นมาหน่อย
ยกมือแล้วก็อธิษฐาน ขอสิ่งด
มาอย่าไปจับกับ
กลัวว่ามันหี
ๆ
เขาเดี๋ยว
ล่นถือดีๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเลย
ถือดีๆนะกลัว
เฮ้ยถือดีดีดี
ขอสิ่งดี
จะหงายโอเค
มันหนักมันหนักมันหนัก
แล้วหล่นล่ะ
นี่อ่ะหัวเราะหัวเราะ
เอาเหมือนในเอาเหมือนเหมือนในเอาเหมือนในรูป
น่ารักมากอ่ะโอเคเอาทั้งหมดเข้าไปเข้าไปเข้าไปทั้งหมดแล้วขอรูปหนึ่งทั้งหมดทั้งหมดเข้าไป
เอาเทียนเทียนเอาเทียนออกแล้วเลย
เดี๋ยวฟ้าถ่ายให้อ่ะเข้าไปเข้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรกู
เอาเทียนออก
ช่วยกันมา
ไม่เป็นไรลุย
ลุย
ลุยฉีกเลย
เชื่อ
ของมันคุ้นๆวะ
อ่ะเดี๋ยวแกะเสร็จก็ออกไปดูพระได้
อุ้ยมันผ้าอ้อมนี่หว่าโยม
ออกมา
เอาอ้อมมาม่าป่ะเนี่ย
กล่องเบื้องเลย
เสร็จแล้วให้อาม่าต่อเลยนะ
ตัวอะไรเนี่ย
โอเคเปล่า
นี่มันอะไรเนี่ยโปโกะอะไรโปโกะนี่มันเราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเราโตแล้วระวังระวังระวัง
ใช่เอามา
เอ้า
อันนี้นี่นี่นี่เอาแกะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยใหญ่กว่าเดิม
ใช่ ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่เบ้อเลย
โอ้ ย
โอ้ตัวใหญ่เบ้อเลย
จบจบยังจบยังจบทุกคนยัง
จุบยัง จุบยังจุบโกก่อนให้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 ถ่ายรูปด้วยจุบโก
ตัวใหญ่เบ้อ
เฮ้ย
ใหม่
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเอามีหัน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 มีเอาหันมีเอา
จุบโกใหม่แล้ว หันหันหันใหม่ อ่ะถ่ายรูปกับโกนี่
โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่เลย
อ่ะแนวตั้งด้วยยาหมูแนวตั้งด้วยขอแนวตั้ง
อุ้มไม่ไหวแล้ว
มาถ่ายวิดีโออยู่
กระดึบ
อุ้มไม่ไหวแล้ว
อ่ะไปไป
เอ๊ะ
อ่ะจุ๊บมามาจุ๊บมามาจุ๊บมามา
ได้เข้าเครื่องซักผ้าได้ป่ะ
อุ้มไม่ไหวแล้ว
เอาเก้าอี้ออก
เขาเครื่องซักผ้าได้เปล่าเขาเครื่องซักผ้าได้เปล่า
เย้
จูบจูบโกทุกคนไปลง
อีนี่มันอีนี่มันใส่ใส่ใส่เพลงพึ่งมา
ไปจูบโกทุกคน
โอ้แล้วคืนนี้จะนอนยังไงเนี่ย
ใช่ เราหากลังกว่าจะได้
เตียงมันไม่มีที่ไว้เยอะขนาด
โอ้ใช่เอ้ยอุ้มไม่ไหวแล้ว
จูบมาด้วยจูบมาด้วย
โอ้ยตัวใหญ่จังว่ะ
ดีใจกับโดมด้วยอ่ะโดมถ่ายกับอาม่า
มันใหญ่กว่าตัวโดมนะเนี่ย
มามาอุ้ม
แล้ว
มาด้วย
เลย
นี่นี่นี่ถ่ายกับอาม่านี่นี่ให้มันไว้บนตักอาม่าแล้วโดมก็
มามา
เย
เอ๊
อุ้ม
มามาโกถ่ายให้
้ สามสอง
อ่ะอ่ะเจ๊เสียงมาถ่ายรูปกับโดม
โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย
หนึ่งเยอะมาก
หน่อยเจ๊เสียงเดียวโก
เราต้องเอาเอาขึ้นนอนทุกตัว
โกโก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ นี่ถ้า
อ่ะเฮียหมูไอ้เจ๊เจี๊ยบไปไหนแล้วนี่มาจ้ะแล้วนี่นี่นี่น่ารักมา
ไม่ต้องให้วลุบางตัวแล้ว
มันมีมันมี
ก น่ารักมากมีน้อย
มันแบงค์ให้ไอ้ธนาคาร
อ๋อ
เย้
ให้เลย